สวัสดีค่ะ นี่คือหนังสือเรื่อง สารานุกรมความรู้วิทยาศาสตร์ฉบับการ์ตูน เรื่องพืชค่ะ Why พืชการ์ตูนความรู้วิทยาศาสตร์ค่ะ นี่เป็นของห้องสมุดของโรงเรียนสวัสดิ์บวรค่ะ ลีควองยองเขียน คิมยองคูภาพประกอบ นรินทร์จิตปัญโยยศ แปลของนามีบุ๊กค่ะ น่าอ่านมากๆเลยนะคะ มันมีความรู้ที่ดีค่ะ มีตัวการ์ตูนที่น่าสนใจด้วยค่ะ เช่น แดน โรส ซัน ลิลลี่ ด็อกเตอร์รูทค่ะ เป็นการ์ตูนที่อ่านง่ายสนุกด้วยค่ะ แล้วก็แฝงความรู้ให้เราด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็มีแนะนำหนังสือด้วยค่ะ วายค่ะ มีเยอะเลยค่ะ วายก็มีนะคะ นี่คือตอนเก่าค่ะ แล้วก็เป็นการ์ตูนเป็นสารานุกรมค่ะ ราคาก็ประมาณ 148 บาทค่ะ พบกับพี่กิฟใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ